สวัสดีครับท่านผู้ฟังรายการวิริโยมีเรื่องเล่าทุกท่าน วันนี้ผมก็มีเรื่องเล่า ในป่าดงพงพีของเมืองไทย มานำเสนออีกแล้วนะครับ เรื่อง ขี้เมายิงลิงแสม ส่วนเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญรับฟังได้เลยครับ เฮ้ยเล่าโคตรได้ฟินเลยว่ะวันนี้ เสียงไอ้โสตะโกนลั่นท้ายหมู่บ้าน มันนั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงกับพรรคพวกอีกสองสามคน ล้อมวงกันอยู่กับไหเหล้า ที่ทำเองจากบ้านของลุงเลื่อน แสงจากตะเกียงเจ้าพายุ สว่างวมแวมไปมา ท่ามกลางเสียงจิ้งหรีดและกลิ่นดินชื้นของยามค่ำคืน มะละกอดองกับหมูแดดเดียวที่เหลืออยู่ไม่พอให้วงเล่าดำเนินการต่อไป พวกมึง กูว่ากูไปหากับแกล้มเพิ่มดีกว่าเอาแบบสดๆเลยดีไหมวะ ไอ้โสพูด ก็ยกปืนแก๊ปขึ้นพาดบ่า หยิบไฟฉายสามท่อนเก่าๆมาเขย่า แล้วเดินหายเข้าไปในความมืด มึงจะไปล่าตัวอะไรของมึงวะ ดึกๆเดินๆแบบนี้ มันจะมีตัวอะไรมึงยิงวะ ไอ้ยศเพื่อนในวงเล่าถามขึ้น ลิงแสมไทยวัดดิพวก ตัวใหญ่เหมือนคน เห็นมันย่องมาขโมยกล้วยบ้านของยายแสงบ่อยๆกูหมั่นไส้มันมานานแล้ววะ ทุกคนหัวเราะอย่างชอบอกชอบใจ ด้วยอาการเมาแบบขำๆ ไม่มีใครคิดเลยว่า เรื่องมันจะเลยเถิดไปขนาดนั้น แสงไฟฉายสาดวูบวาบท่ามกลางพงหญ้ารกทึบสองข้างทาง ไอ้โสเดินอย่างช้าๆอย่างคนคุ้นเคยในเส้นทางนี้ดี มันรู้ว่าลิงแสม มักจะลงมาจากต้นไม้มาในเวลากลางคืน บางตัวเดินสี่ขาบาง บางตัวก็วิ่งสองขาเหมือนคน เสียงกิ่งไม้ไหวดังขึ้นด้านหน้า เงาดำพุ่งวูบไปมา มันยกปืนขึ้นพาดบ่า หัวใจเต้นตุบๆมือเกร็งพร้อมที่จะลั่นไก แสงไฟสาดไปที่กิ่งไม้สูง เห็นลิงแสมตัวใหญ่กำลังอุ้มลูกน้อยเอาไว้แน่น มันหันมามองตาไอ้โสพอดี เฮ้ยเจอของดีละมึง ไอ้โสบ่นเบาๆแล้วยิงปืนทันที เสียงปืนดังก้องสะเทือนไปทั้งป่า ฝูงนกบินกระเจิดกระเจิงแตกออกจากรัง แม่ลิงตกจากต้นไม้ลงมากระแทกพื้นเสียงดังตุบ เลือดสีแดงสดๆไหลออกมาเต็มพื้น ลูกลิงที่เกาะอยู่ตกกระเด็นกลิ้งมาพร้อมกับแม่ของมัน มันนั่งกอดร่างของแม่ ร้องเสียงแหลมอย่างน่าเวทนา ไอ้โสเดินเข้าไปช้าๆเอาไฟฉายส่องดูหน้าลิง มันเห็นหน้าตาของแม่ลิงยังลืมโพลงอยู่ มองมาที่มันเหมือนมีอะไรค้างคาอยู่ในใจ ไอ้บ้า ทำไมมองอย่างนี้วะ มันสะบัดขึ้นเบาๆแต่ก็ไม่สนใจอะไร หยิบซากลิงขึ้นกระสอบเดินกลับสวนทันที เอาล่ะพวกมึงกับแกล้มคืนนี้มาเลยเว้ย เสียงโห่ร้องของไอ้โสดังลั่น เพื่อนเพื่อนตาลุกวาวเมื่อเห็นซากลิงแสมเนื้อนุ่ม พริบตาเดียว ซากลิงก็ถูกถลอกหนังแล่เนื้อ โยนขึ้นเตาย่าง ส่งกลิ่นหอมฉุยไปทั่วทั้งบริเวณ โอ้โห กินกับน้ำจิ้มแจ่วนี่สุดยอดเลยว่ะ เนื้อมันแน่นดีวะ รสชาติเหมือนหมูป่าเลย ทุกคนกินกันอย่างอร่อยอร่อยไม่มีใครสังเกตเลยว่า จากพุ่มไม้ไกลๆมีเงาดำรูปร่างคล้ายลิง ยืนมองอยู่เงียบๆภายในความมืดนั้น หลังจากคืนเหล้าเฮงซวยผ่านไป วันต่อมาไอ้โสก็ตื่นขึ้นด้วยอาการแห้งปวดหัวเป็นอย่างมาก ปากแห้งตาเบลอเหมือนกับว่าเมื่อคืนดื่มเหล้าไปหลายไห เมื่อคืนเมาหนักจริงๆแต่ทำไมกูยังรู้สึกมึนๆอยู่วะ มันบ่นเบาๆขณะเดินไปล้างหน้าที่โอ่งหน้าบ้าน พอเงยหน้าขึ้นมองกระจกเงาที่แขวนอยู่ข้างโอ่งล้างหน้า ก็รู้สึกเหมือนมีเงาอะไรบางอย่างแวบๆอยู่ข้างหลัง เขาหันไปมองก็ไม่เห็นอะไร มันคิดว่ามันคงจะตาฝาดไป ผลพวงมาจากยังไม่ส่างเมานั่นเอง เฮ้ย กูคิดไปเองหรือเปล่าวะ หรือไม่ก็ตาฝาดไปเอง เฮ้อไปดีกว่า พอตกค่ำคืนนั้นไอ้โสก็เข้านอนตามปกติ บ้านไม้หลังเก่ากลางสวนที่มืดมิด จนมองอะไรแทบไม่เห็น มีแค่แสงจากดวงจันทร์ที่ส่องลอดผ่านช่องฝาไม้เท่านั้น พอหัวถึงหมอนไม่ได้นานมันก็หลับไป มันก็ฝันเห็นสิ่งแปลกๆชนิดที่ไม่เคยฝันมาก่อนในชีวิต ในฝันไอ้โสมันหลุดเข้าไปในป่าลึกแห่งหนึ่ง ป่าที่มันไม่เคยคุ้นเคยเลยสักนิด ต้นไม้สูงใหญ่เสียดฟ้ารกคลึม ไปด้วยพงหญ้าและเถาวัลย์ที่เลื้อยพันไปมากับต้นไม้ใหญ่นั้น มันเดินอยู่คนเดียวในป่านั้น มันกำลังตามอะไรบางอย่างอยู่ แต่ไม่รู้อะไรจนกระทั่ง เสียงกิ่งไม้หักดังขึ้นด้านหลัง มันหันไปทันทีแต่ก็ไม่มีอะไร พอหันกลับมาอีกด้าน ฝูงลิงนับสิบตัวก็โผล่มาจากพุ่มไม้รอบตัว มันจ้องไอ้โสด้วยสายตาแข็งกร้าวเหมือนโกรธแค้นกันมานาน อะ อะไรของพวกมึงวะอย่าเข้ามานะ ไอ้โสถอยหลังช้าๆพยายามไม่สบตาพวกลิงฝูงนั้น แต่ไม่ทันเสียแล้ว ลิงตัวหนึ่งกระโจนเข้ามาเกาะขาไอ้โส พยายามสะบัดแต่ลิงตัวนั้นไม่ยอมหลุดออกจากเขา อีกตัวกระโดดเกาะมาที่หลัง อีกตัวคว้ามือเอาไว้กัดจนเป็นรูโบ โอ้ยปล่อยกู เสียงไอ้โสร้องลั่นแต่ไม่มีใครได้ยิน มันโดนฝูงลิงรุมกัดรุมข่วน ราวกับพวกมันจะลากร่างมันลงไปกัดกินทั้งเป็น มันพยายามวิ่งหนีล้มลุกคลุกคลานเพื่อเอาชีวิตรอด แต่พอหันกลับไปข้างหลัง มันเห็นแม่ลิงที่มันยิงตายเมื่อคืนนั้น ยืนอยู่อย่างเงียบๆกับลูกลิงน้อยในอ้อมแขนของมัน แม่ลิงจ้องมันตาแดงวาว ไม่ ไม่ ไอ้โส ร้องจนสุดเสียงแล้วสะดุ้งตื่นขึ้นมา นั่งเหือท่วมตัว หายใจหอบเหมือนเพิ่งวิ่งมาหลายกิโล เมียมันที่นอนอยู่ข้างๆกลับหลับอยู่ไม่รู้สึกตัว พอไอ้โสสะดุ้งตื่นขึ้นมา มันก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังอยู่ข้างนอกบ้าน เหมือนมีเสียงอะไรเหยียบใบไม้แห้งดังแสกๆไอ้โส รีบลุกขึ้นไปปิดหน้าต่างทันที ทั้งที่ตัวยังสั่นด้วยความฝันที่เสมือนจริงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ใจมันเต้นไม่เป็นจังหวะ ด้วยความหวาดกลัว จนมันหลับไม่ลงมันนั่งฟังเสียงที่เหมือนคนเดินรอบบ้านของตัวเองจนสว่าง เวลาผ่านไปเกือบสองเดือนหลังจากคืนนั้น ไอ้โซ เริ่มเงียบลงจากคนที่เคยหัวเราะเฮฮา บางวันมันก็ไม่ออกไปไหนเลย นั่งอยู่ใต้ต้นไม้หลังบ้าน สูบบุหรี่จัด แล้วเหม่อมองอะไรแปลกๆเหมือนคนคิดอะไรตลอดเวลา ไอ้โสยังคงมาอยู่แทบทุกคืน บางคืนฝันเห็นฝูงลิงวิ่งไล่มัน บางคืนฝันว่าอยู่ในป่าคนเดียว และได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ แต่หันไปก็ไม่เห็นใคร พี่ฝันอะไรอีกแล้วใช่ไหม เมียมันถามขึ้นมา แต่ไอ้โสก็แค่ส่ายหน้าและพูดว่า เปล่า เสียงมันเบาเหมือนไม่อยากเล่า แล้ววันหนึ่งเมียของมันรู้ว่าตัวเองกำลังท้อง ไอ้โส ดูดีใจในตอนแรก พาเมียไปหาหมอที่สถานีอนามัย ได้ซาวเห็นลูกน้อยของมัน มันกลับมายิ้มได้บ้างในรอบหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา คราวนี้แหละ กูจะได้ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินแล้วเว้ย มีลูกแล้วนี่นา มันพูดกับเพื่อนที่มานั่งกินข้าวเย็นด้วยกัน ใครๆก็ยินดีกับมันด้วย แต่พอเข้าเดือนที่เจ็ดเป็นต้นไป เมียของไอ้โส เริ่มรู้สึกแปลกๆลูกในท้องดิ้นแรงผิดปกติมาก บางคืนถึงขั้นรู้สึกเหมือนท้องมันร้อนจีมาจากด้านใน เธอบอกกับไอ้โสว่า ลูกดิ้นแปลกๆเหมือนมันไม่ใช่ลูกคนเลยนะพี่ ไอ้โสได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกเสียววาบขึ้นมาทันที มันพยายามคิดว่าคงเป็นอาการคนท้อง แต่ในใจ มันเริ่มไม่ปกติเอาเสียแล้ว จนกระทั่งถึงวันคลอด เมียไอ้โสเจ็บท้องกลางดึก ต้องพาไปคลอดที่ในตัวอำเภอ การคลอดดูเหมือนจะปกติ แต่ทันทีที่เด็กออกมา ทุกคนในห้องคลอดก็เงียบกริบ เหมือนโลกหยุดหมุนไปยังไงอย่างนั้น เด็กน้อยร้องเสียงหลง หน้าตาของเขาไม่เหมือนเด็กคนอื่นทั่วไป ใบหน้าเรียวยาวคล้ายๆลิง มีขนบางๆปกคลุมทั้งตัว แขนขายาวผิดปกติ ผิวหนังสีน้ำตาลเข้ม ตาดำโตจนหมอตกใจ เออคุณพ่อครับ เด็กมีอาการผิดปกติทางพันธุกรรมนะครับ คุณพ่อเข้ามาดูเด็กก่อนนะครับ คุณหมอให้ไอ้โสเดินเข้าไปดูอาการที่ผิดปกติของลูกมัน ไอ้โสเดินเข้ามามองลูกไกลๆพอเห็นหน้าลูกชัดๆหัวใจมันแทบหยุดเต้น เพราะมันรู้เลยว่า หน้าลูกของมันเหมือนลิงแสมตัวที่มันเคยยิงตายไม่มีผิด มันไม่พูดอะไรในตอนนั้น ได้แต่ยืนนิ่งน้ำตาคลอเบา เมียของมันที่เพิ่งคลอด ก็มองหน้าลูกแล้วก็ร้องไห้ออกมาเสียงดัง พี่ ลูกของเรา ลูกของเราทำไมเป็นแบบนี้ เธอร้องไห้แทบขาดใจ วันต่อมา ข่าวเรื่องลูกของไอ้โสแพร่ไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ชาวบ้านเริ่มซุบซิบนินทา บางคนถึงขั้นเรียกลับหลังว่า ไอ้ลูกลิง บ้างก็ว่ากรรมตามทันแล้วไอ้โส บ้างก็เชื่อว่า แม่ลิงมันมาเกิดเป็นลูกของมัน ไอ้โสไม่พูดจาอะไรอีกเลยหลังจากวันนั้น มันนั่งเฝ้าลูกเงียบๆทุกวันในโรงพยาบาล แต่ก็รู้ในใจว่า ลูกของมันไม่น่าจะอยู่ได้นานเพราะอาการที่ผิดปกตินั่นเอง หลังจากลูกน้อยที่หน้าตาไม่ปกติคลอดออกมา ไอ้โสกับเมียก็แทบไม่ได้หลับได้นอนอีกเลยสักคืน มันทั้งเป็นห่วงทั้งรู้สึกผิดหวัง ทั้งกลัว ว่าลูกจะไม่รอด หมอเองก็จนปัญญาตรวจแล้วตรวจอีกก็บอกว่า เด็กมีอาการคล้ายโรคพันธุกรรมบางอย่างผิดปกตินะครับ แต่มันแปลกตรงที่ มันไม่เข้ากับโรคไหนที่หมอเคยเจอเลย ทุกคืนที่ลูกอยู่โรงพยาบาล ไอ้โสไม่ยอมกลับบ้าน มันนั่งเฝ้าอยู่หน้าห้องเด็กตลอด บางทีถึงขั้นนั่งหลับๆตื่นๆอยู่ที่เก้าอี้ จนกระทั่งคืนหนึ่ง เวลาตีสองกว่าๆในขณะที่ทุกคนกำลังหลับ ไอ้โสสะดุ้งตื่นก็ได้ยินเสียงบางอย่างออกมาจากห้องเด็กเล็ก เสียงร้องของลูกดังลั่นโรงพยาบาล แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเสียงเด็กร้องธรรมดาทั่วไป เสียงร้องของเด็กแหลมสูงจนแสบแก้วหู และฟังแล้ว เหมือนเสียงลิงที่กำลังร้องโหยหวน ไอ้โซ ลุกขึ้นอย่างพรวดพราด วิ่งไปยังห้องเด็กทันที พยาบาลก็พากันวิ่งมาสีหน้าตื่นตกใจ พอเปิดประตูเข้าไปดู ลูกของมันนอนดิ้นพลาน อยู่บนเตียงผ้าอ้อมหลุดกระจาย ตากลมโตเบิกกว้าง เหมือนตกใจกลัวอะไรบางอย่าง เล็บมือของเด็กยาวขึ้นผิดปกติ ข่วนหน้าตัวเองจนเลือดซิบๆโอ้ยลูกกู ไอ้โสร้องเสียงหลงรีบเข้าไปอุ้มลูกเอาไว้แน่น แต่พอจับลูกได้แล้ว มันรู้สึกได้ถึงความผิดปกติอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ลูกมันตัวร้อนเผา มันมีไฟในร่างกาย คุณพ่อคะรีบวางลูกก่อนค่ะ พยาบาลบอกผู้เป็นพ่อ แต่มันก็ไม่ฟัง มันแค่กอดลูกเอาไว้แน่นแล้วพูดเบาๆว่า ไม่เป็นไรลูกพ่ออยู่ตรงนี้แล้ว เช้าวันต่อมา ไอ้โสพาลูกกลับมาบ้านเองมันไม่ไว้ใจหมอไม่ไว้ใจใครอีกเลย อยากเลี้ยงลูกเอง อยากอยู่กับลูกจนวาระสุดท้าย เพราะในใจของมันรู้ว่า ลูกคนนี้ของมันคงจะอยู่ได้ไม่นานเพราะสภาพที่ผิดปกติตั้งแต่แรกเกิด ส่วนเมียมันก็ยังนอนซมอยู่แทบไม่พูดอะไรตั้งแต่วันคลอด เหมือนจิตใจของเธอจะพังไปแล้วครึ่งหนึ่ง คืนนั้นไอ้โซ นั่งไกวเปลให้ลูกตัวเองเบาๆภายในบ้าน จุดตะเกียงน้ำมันให้แสงสลัว แต่แล้วเสียงประตูหน้าบ้านเปิดออกเองอย่างช้าๆทั้งที่ไม่มีใคร หรือลมพัดอะไรทั้งสิ้น ไอ้โสหันกวับไปดู ไม่เห็นมีใคร แต่แสงจากตะเกียงทำให้มันเห็น เงาดำๆรูปร่างคล้ายลิงยืนอยู่หน้าประตู ใครวะ ไอ้โสตะโกนออกไปด้วยความตกใจ เงานั้นไม่พูดอะไรออกมาไม่ขยับเขยื้อน ลูกมันก็เริ่มร้องอีกครั้ง แต่คราวนี้ มันเหมือนไม่ใช่เสียงเด็กอื่นทั่วไป เสียงนั้นกรีดร้องดังลั่นไปทั่วทั้งบ้าน เหมือนเสียงของสัตว์ป่ากำลังทุกข์ทรมาน เสียงนั้นที่ใครได้ยินแล้วทำให้ขนลุกขนชันไปตามๆกัน มันร้องอย่างโหยหวน เหมือนเสียงผีเปรตยังไงอย่างนั้น ไอ้โส รีบอุ้มลูกวิ่งออกไปหน้าบ้านตะโกนลั่น ออกไปให้พ้นอย่าเข้ามาใกล้ลูกของข้า ในที่สุดเงาลิงนั้นได้หายไป หลังจากคืนนั้นผ่านมา ที่ไอ้โสเห็นเงาลิงยืนอยู่ที่ประตูหน้าบ้าน และได้ยินเสียงลูกของมันร้องโหยหวน เหมือนเสียงสัตว์นรก ไอ้โส มันก็ไม่เหมือนคนเดิมอีกต่อไป ความกลัว ความสำนึกผิด ความรู้สึกสูญเสีย มันกัดกินจิตใจของมันจนแทบไม่หลงเหลือความเป็นคนเดิมให้เห็น เมียมันก็นอนสมไม่ลุกจากเตียง ไม่กินไม่พูด บางครั้งตอนกลางคืนเธอจะละเมอร้องเรียกว่า อย่าเอาลูกฉันไป อย่าเอาลูกฉันไป ไอ้โสไม่รู้จะทำยังไง มันหมดหนทางแล้วจริงๆมันเริ่มไม่กล้าแม้แต่จะอุ้มลูกนานๆเพราะบางที เวลามันมองตาลูก มันเหมือนเห็นแววตาของแม่ลิงตัวที่มันยิงตาย จ้องกลับมาด้วยสายตาอาฆาต จนมาถึงเช้าวันหนึ่ง ฟ้าอึมครึมแปลกๆลมแรงทั้งที่ไม่มีพายุอะไรเลย ไอ้โสตื่นเช้ามาก็พบว่าลูกของมันไม่ร้องเหมือนเช่นทุกวัน ไม่ขยับตัวนอนแน่นิ่งอยู่อย่างนั้น ลูกของข้า ทำไมวันนี้เงียบจังวะ หรือว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆมันรีบคว้าตัวลูกขึ้นมากอดแนบแน่นใจเต้นแรง แต่แล้วลูกของมันไม่หายใจ มันตะโกนร้องลั่นบ้าน ลูกข้าตายแล้วไม่ไม่ เมียมันวิ่งออกมาจากห้อง เห็นลูกในอ้อมแขนไอ้โสก็น้ำตาไหลพราก เธอร้องไห้เหมือนจะจะขาด ล้มลงกอดลูกแน่นมือสั่นทั้งตัว ทำไมต้องเอาลูกข้าไปด้วยวะ มันไม่รู้ มันไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ผู้เป็นพ่อร้องไห้แทบบ้า ไอ้โส จัดงานศพให้ลูกแบบเงียบๆไม่เชิญใคร มีแค่ญาติไม่กี่คนมาร่วมงาน หลังจากงานศพของลูกเสร็จสิ้น ไอ้โสหายตัวไปจากหมู่บ้านหลายวันไม่มีใครเห็นมันเลย บางคนว่ามันหนีเข้าป่าลึกไป บางคนบอกว่ามันไปสาบานว่าจะไม่แตะเหล้าอีกไม่ล่าสัตว์อีกแล้วบวชตลอดชีวิต แต่มีอยู่วันหนึ่งตาแก่คนในหมู่บ้านเจอไอ้โสเดินกลับเข้าหมู่บ้าน ในสภาพไม่เป็นผู้เป็นคน ผอมแห้งตาโบหน้าตาเหมือนคนไม่ได้หลับได้นอนหลายคืน หลังจากลูกน้อยจากไป ไอ้โสก็กลายเป็นคนเงียบๆไม่พูดไม่จา มันแทบไม่ออกจากบ้าน ไม่แตะเหล้าไม่จับปืน ไม่ว่าใครจะชวนมันล่าสัตว์หรือกินเหล้า มันก็แค่ส่ายหน้าและบอกว่า กูเข็ดแล้วไม่เอาอีกแล้ว บางวันมันก็รูปลูกไปจุดธูปขอขมา บางวันก็นั่งเงียบๆมองออกไปนอกหน้าต่าง เหมือนรอใครสักคนที่ไม่มีวันกลับมา เมียมันเองก็ไม่ได้สดใสเหมือนเดิม ถึงจะยังอยู่ด้วยกัน แต่ใจมันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง พวกเขาไม่มีลูกอีกเลย ไม่ใช่เพราะไม่อยากมี แต่ทั้งสองก็ไม่สามารถมีลูกได้ หรืออาจจะเป็นเวรกรรมที่มันได้ไปทำไว้กับลิงตัวนั้น จนมาถึงวันหนึ่ง ไอ้โสได้จากไปอย่างเงียบๆ ขณะนอนหลับในบ้านไม้หลังเก่าหลังเดิม ชาวบ้านฝังศพของไอ้โสไว้ข้างเมียผู้เป็นที่รัก ที่ล่วงหน้าไปก่อนหน้านั้นไม่นาน เรื่องราวของไอ้โสก็กลายเป็นคำเตือนของชาวบ้านรุ่นต่อๆไปว่า อย่าคิดว่าเขาเป็นแค่สัตว์ป่า เขาก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกับมนุษย์อย่างเราๆ ที่รักชีวิตของมัน นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ และพบกันใหม่เรื่องต่อไป สำหรับคืนนี้ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ